สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงมัธยฐานนะครับ ก็จะเป็นค่ากลางข้อมูลอีกตัวหนึ่งก็จะมีศักดิ์ศรีคล้ายๆค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ แต่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย มันใช้หลักการต่างกันนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราจะถือว่าข้อมูลทุกตัว มีความสำคัญนะครับ ต้องเอามาคำนวณ ในการหาตัวแทนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ดังนั้น ข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยก็จะถือว่ามันสำคัญมันมีผลต่อการหาตัวแทนข้อมูลที่เป็นค่าเฉลี่ย นะครับ ในมัธยฐานเนี่ย เราจะถือว่าตำแหน่ง ของข้อมูล มันมีความสำคัญนะครับ แทนที่จะเป็นค่าของข้อมูลแต่ละตัวเนี่ย เราไปให้ความสำคัญกับตำแหน่งของข้อมูลมากกว่า นะครับ ดังนั้นการหาค่ากลางที่ชื่อมัธยฐานเนี่ย เราก็จะไปสนใจตำแหน่งนะครับ เนื่องจากมันต้องเป็นค่ากลางข้อมูลนะครับดังนั้นข้อมูลที่ควรจะเป็นตัวแทน ของข้อมูลทั้งชุดเนี่ย มันก็ควรจะเป็นข้อมูลที่ไปตกอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางในบรรดาข้อมูลนั้นๆนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเขียนข้อมูลแบบสเปะสปะเนี่ย เราก็จะพบว่าตัวที่อยู่ตรงกึ่งกลางเนี่ยมันอาจจะเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ นี่เพื่อให้เข้าใจตรงกัน สามารถคำนวณได้ตรงกันเนี่ย ก็ตกลงกันว่า คำว่ากึ่งกลางเนี่ยมันแปลว่าต้องเอาข้อมูลมาเรียงกันให้เสร็จก่อน นะครับ แล้วก็เลือกว่าตัวที่อยู่ตรงกลางที่สุดนะครับ เป็นตัวที่แบ่งข้อมูลเป็น2ซีกเท่าๆกันเนี่ย เป็นซีกมากกับซีกน้อย ตัวนั้นจะเรียกว่ามัธยฐาน นะครับ เช่นให้เลขมา5ตัวนี้เป็นข้อมูล นะครับ จะหามัธยฐาน ก็ต้องเอามาเรียงกันก่อนนะครับ ก็จะเป็น 1 4 9 10 13 แบบนี้นะครับ ตัวที่อยู่ตรงกลางก็คือเลข 9 เราก็จะเรียกเลข 9 ว่าเป็นมัธยฐาน โอเคไหมครับ ง่ายๆแบบนี้ ไม่ได้ต้องคำนวณอะไรมาก สมมุติว่ามีเลข 7 ตัวนะครับ เพิ่มขึ้นไปนิดนึง เราก็วิธีการก็คือต้องมานั่งเล็งว่าตัวไหนอยู่ตรงกลาง ใช่ไหมครับ ในที่นี้มันเรียงกันเรียบร้อยแล้ว นั่งดูแป๊บหนึ่งก็จะ เห็นว่า 14 มันอยู่ตรงกลาง 14 ก็จะคือมัธยฐาน โอเคไหมครับ ถ้ามี 9 ตัว 9 ตัวนี้เรียงแล้ว เลขที่อยู่ตรงกลาง ก็นั่งเล็งอีกเหมือนกัน ก็จะเห็นว่า 7 เนี่ย ก็เป็นมัธยฐาน เราจะพบว่ามัธยฐาน มันคือการไปหยิบเอาข้อมูลตัวใดตัวหนึ่งในชุดข้อมูลนั้นนะครับ โดยที่ไม่สนใจว่าตัวก่อนหน้าจะเป็นอะไร ตัวหลังจากนั้นจะเป็นอะไร นะครับ ขอแค่ให้ข้อมูลมันเรียงแล้วก็แล้วกัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยมัธยฐานก็จะ ค่อนข้างหาได้ง่ายกว่า ค่าเฉลี่ยพอสมควรโอเคไหมครับ ทีนี้ปัญหาจะเกิดขึ้นเวลาที่เรามีข้อมูลจำนวนมากนะครับข้อมูลมันก็จะไม่ได้มี3ตัว5ตัว7ตัวแบบนี้ มันก็จะมีอย่างน้อยๆก็เป็นหลัก10นะครับในชีวิตจริงเนี่ย ถามว่าถ้าเรามีข้อมูล n ตัว นะครับ n เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆ ถามว่าข้อมูลตัวที่อยู่ตรงกลาง มันจะคือตัวที่เท่าไหร่ นะครับ เราไม่สามารถถามได้ว่ามันจะมีค่าเท่าไหร่ เพราะว่ามัน ในกรณีทั่วไปเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าข้อมูลแต่ละตัวมันคือเลขอะไรบ้างแต่ว่า ถ้ามีให้ข้อมูลมา n ตัวเราสามารถถามได้ว่าตัวกลางเนี่ย มันคือตัวที่เท่าไหร่ นะครับแล้วพอรู้ว่ามันเป็นตัวที่เท่าไหร่ก็ค่อยไป ย้อนกลับไปดูในข้อมูลว่าตัวที่เท่านั้นน่ะมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ตอบค่าของข้อมูลว่าเป็นมัธยฐาน นะครับคำถามนี้คือตัวที่เท่าไหร่อยู่ตรงกลางถ้าให้มา n ตัว นะครับย้อนกลับไปดู ตัวอย่างเมื่อกี้ ถ้าให้มา5ตัว ตัวกลางจะคือตัวที่3โอเคไหมครับ เลข3กับเลข9เนี่ยเป็น2ส่วนแยกจากกันไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ เลข3นี่คือลำดับที่ คือบอกว่าเลขเนี้ยมันอยู่ ในตำแหน่งที่เป็นตัวที่3แต่ค่าของมัธยฐานคือค่าของข้อมูลคือตัว ที่มีค่าเป็น9นะครับ ถ้าข้อมูลมี7ตัว แบบนี้ตัวที่อยู่ตรงกลางคือตัวที่4ใช่ไหมครับ ถ้าข้อมูลมันมี9ตัวตัวกลางก็คือตัวที่5เราจะเห็นความสัมพันธ์บางอย่างระหว่าง5กับ3 7กับ4 9กับ5แบบนี้ นะครับปกติเวลาพูดว่าตรงกลางเนี่ย เราก็จะเอาจำนวนทั้งหมดมาหารด้วย2ใช่ไหมครับแต่ว่าลองดู ถ้าเกิดเอา5ไปหารด้วย2เนี่ยมันจะได้ 2.5 นะครับไม่ตรงกับ3ได้ทีเดียวนะครับมันเคลื่อนกันอยู่หน่อยหนึ่ง ตรงกลางของ7เนี่ย มันก็ควรจะได้ 3.5 ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวกลางในบรรดาข้อมูล7ตัวเนี่ยมันดันเป็นตัวที่4นะครับถ้ามี9ตัวก็ควรจะเป็น 4.5 แต่ว่ามันได้ตัวที่5นะครับเราจะพบว่ามันเคลื่อนกันอยู่ครึ่งหนึ่ง โอเคไหมครับ ตรงนี้เนี่ยดังนั้นถ้าเกิดข้อมูลมี n ตัว นะครับ ก็ ตรงกลางมันก็ควรจะอยู่เป็นตัวที่ n ส่วน2แล้วก็ บวกชดเชยไปอีกครึ่งหนึ่ง นะครับจากข้อสังเกตของเรามันก็จะได้ ตัวที่ n บวก1ทั้งหมดส่วน2เนี่ย เป็นตำแหน่งที่อยู่กึ่งกลางเวลามีข้อมูล n ตัว แล้วข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งนั้นก็จะมีค่าเป็นมัธยฐานของข้อมูลทั้งชุด นะครับ เดี๋ยวเราจะเจอ ตัวนี้อีกบ่อยๆนะครับ แล้วก็เจอในเรื่องตำแหน่งสัมพัทธ์ของข้อมูล ด้วยนะครับ quartile decile percentile ก็จะใช้ตัวนี้ หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ทีนี้ เวลาเห็น n บวก1แล้วทั้งหมดส่วน2เนี่ย เราจะรู้สึก ดีเวลาที่ทำกับ n ที่เป็นจำนวนคี่ใช่ไหมครับพอบวก1แล้วก็หารด้วย2มันก็จะกลายเป็นเลขที่หารลงตัว นะครับ คำถามคือสมมุติว่าข้อมูลมีเป็นจำนวนคู่ตัว เช่นมี4ตัว จะทำยังไง นะครับ คำตอบคือ ก็ใช้ n บวก1ส่วน2นี่ เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพียงแต่ว่ามันจะออกมาได้เลขที่เป็นจุด5 จุด5ไม่ลงตัวนะครับ เช่น n เป็น4แบบนี้ มันก็จะได้ n บวก1ส่วน2เนี่ยได้5ส่วน2ก็คือ 2.5 นะครับ ถามว่าตำแหน่ง 2.5 มันอยู่ตรงไหน ตำแหน่งของข้อมูลเนี่ยมันจะเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมครับ ก็จะมีตัวที่2กับตัวที่3ถามว่าตัวที่ 2.5 มันจะอยู่ตรงไหน นี่คือปัญหา นะครับ เนื่องจากมันไม่ได้มีตัวนี้อยู่จริงๆ เราก็ต้องสร้างมันขึ้นมานะครับ ตำแหน่งที่ 2.5 มันก็ควรจะอยู่ตรงกลาง ถ้ามันมีนะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้การเฉลี่ย2ตัวที่คร่อมตำแหน่งนี้อยู่นะครับ 2.5 อยู่หลังเลข2 แล้วก็อยู่ก่อนเลข3นะครับ ดังนั้นเราก็จะเอา ตัวที่2กับตัวที่3มาเฉลี่ยกัน ดังนั้น เราก็จะถือว่ามัธยฐานเนี่ยมันก็จะคือค่าเฉลี่ยระหว่าง2ตัวนี้ก็จะเป็น9บวก10แล้วก็หารด้วย2นะครับ ก็จะได้ 9.5 เราก็จะตอบว่ามัธยฐานคือ 9.5 นะครับ แล้วเราก็จะคือข้อมูลตัวที่ 2.5 นะครับ ตัวนี้คือตำแหน่ง นะครับ แยกให้ออกระหว่างค่าของมัธยฐานกับตำแหน่งของมัธยฐาน นะครับ n บวก1ทั้งหมดส่วน2เนี่ย มันบอกตำแหน่งของมัธยฐานเพื่อให้เราไปหาดูอีกทีว่ามันมีค่าเท่าไหร่ นะครับ ไม่ได้เป็นตัวมัธยฐานโดยตรง โอเคไหมครับ ถ้ามันมีมากขึ้นเช่นมี6ตัว n เท่ากับ6เราก็จะได้ ตำแหน่งที่6บวก1เป็น7แล้วก็หารด้วย2ก็จะได้ 3.5 ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งที่3คือตัวนี้ ตำแหน่งที่4คือตัวนี้แล้ว 3.5 ก็จะต้องอยู่ตรงกลาง เราก็จะถือว่ามันมีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ยของ2ตัวที่คร่อมมันอยู่ ก็จะเป็น8บวก12แล้วหารด้วย2นะครับ ก็จะได้20ส่วน2ได้10นะครับ มัธยฐานก็จะคือ10 แล้วก็คือข้อมูลตัวที่ 3.5 โอเคไหมครับ ก็คือ n บวก1ทั้งหมดส่วน2เนี่ยใช้ได้ตลอด นะครับไม่ว่าข้อมูลจะมีเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ตัวก็ตาม ทีนี้อาจจะมีคำถามว่า แล้วทำไมมันต้องบวก1ส่วน2ด้วยเราเห็นไปจากตัวอย่างเมื่อกี้ซึ่งมันได้มาจากการเดาๆเอานะครับ ทีนี้ตรงนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมมันต้องบวก1ส่วน2นะครับ เหตุมันเกิดมาจากที่ว่า เราเริ่มนับเลขตัวแรกเนี่ย เราเริ่มนับจากเลข1นะครับ การเริ่มนับจาก1มันมีปัญหายังไงถ้าเกิดเราเริ่มนับเลขจาก0นะครับ สมมุติว่า n เป็น6แล้วก็เริ่มนับจาก0ไปถึง6นะครับตรงนี้ก็คือกว้าง6หน่วย เราจะพบว่าถ้าเอา n ไปหารด้วย2เวลาเริ่มนับจาก0เนี่ย n ส่วน2มันจะตกที่กึ่งกลางพอดีคือเลข3นะครับ ปัญหาคือ เราไม่ได้เริ่มนับจาก0แต่เราเริ่มนับตัวแรกคือเลข1นะครับสมมุติเราเริ่มนับจาก1ไปถึง6เนี่ย จาก1ถึง6เนี่ยมันไม่ได้มีเลขอยู่6ตัวนะครับมันกินที่ไป แค่5ช่องเท่านั้น นะครับดังนั้นเวลาหากึ่งกลางระหว่าง1ถึง n เวลาเริ่มนับจาก1เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะกินพื้นที่ไป n ลบ1ช่อง นะครับกึ่งกลางของมันก็จะคือตำแหน่งที่ n ลบ1ส่วน2นะครับ แต่ n ลบ1ส่วน2เนี่ยวงเล็บว่านับจากตัวแรก นะครับนับจากตำแหน่งที่เราเริ่มก็คือเริ่มต้นที่1เนี่ยกระดอกกระแดกกระดอกกระแดกมา n ลบ1ส่วน2ช่อง นะครับถึงจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ตรงกลาง ดังนั้นตำแหน่งที่อยู่ตรงกลาง จริงๆเนี่ย เวลาเริ่มนับจาก1มันก็เลยจะคือตำแหน่งที่1แล้วก็นับเพิ่มมาอีก n ลบ1ทั้งหมดส่วน2แบบนี้ นะครับมันคือตัวที่เท่านี้ เราก็คิดเลขนิดนึงให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ ทำส่วนให้เท่ากันก็จะกลายเป็น2บวก n ลบ1นะครับแล้วก็ส่วน2แบบนี้ก็จะกลายเป็น n ลบ1แล้วก็บวก2ก็จะเป็น n บวก1ส่วน2อย่างที่เราใช้มานะครับ เหตุมันเกิดมาจากที่เราไม่ได้เริ่มนับจาก0นี่เองนะครับทำให้ตำแหน่งกลางมันเคลื่อนไปหน่อยนึง นะครับการบวก1ส่วน2ตัวนี้มันก็คือการชดเชย ให้มันคือเลขตัวกลางจริงๆนั่นเอง นะครับ ก็จะเป็นเหตุว่าทำไมเราต้องบวก1ส่วน2ทีนี้ตรงนี้อยากให้ดูเล่นๆนะครับว่า มัธยฐานเนี่ยมันเป็นค่ากลางชนิดที่เราเรียกมันว่ามันไม่ไวต่อการเปลี่ยนแปลง นะครับถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยค่าเฉลี่ยเลขคณิตเราจะพบว่าถ้าข้อมูลมันเปลี่ยนไป นะครับ เลขเปลี่ยนไปตัวหนึ่งเนี่ยค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็จะเปลี่ยน ตลอดเวลาที่มีข้อมูลเปลี่ยนนะครับ แต่ว่า มัธยฐานเนี่ย เราจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงข้อมูลซึ่งมันไม่กระทบกับตัวกลางไม่กระทบกับลำดับของข้อมูลเนี่ย มัธยฐานจะคงที่ตลอดเลย นะครับในขณะที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย มันคำนึงถึงค่าของข้อมูลทุกตัวนะครับดังนั้นถ้าค่าข้อมูลเปลี่ยนไปค่าเฉลี่ยก็จะเปลี่ยนไป ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ย มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับเราก็จะพบว่า มัน ก็มีสมบัติแบบนี้ที่แตกต่างกันทำให้มันต้องมีหลายๆตัวเกิดขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะเลือกใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ นะครับในหลังจากจบเรื่องค่ากลางข้อมูลเนี่ยเราจะมาคุยกันว่า เราจะใช้ตัวไหนเมื่อไหร่นะครับในคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องการหามัธยฐาน จากตารางแจกแจงความถี่ นะครับก็ติดตามชมกันได้ครับสวัสดีครับ